Ora 07 อัปเกรดคุณภาพเสียงแบบตรงรุ่น สวัสดีครับผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรดคุณภาพใน Ora 07 ใหม่คันนี้ คันนี้เป็น Long Range นะครับ ก็คือลำโพงมีครบแล้ว แต่ว่ารายละเอียดเสียงลูกค้ายังไม่โอเค เราเลยมีการอัปเกรดคุณภาพเสียงทั้งระบบใหม่ แบบตรงรุ่นใส่ตำแหน่งเดิมทั้งหมดครับ นี่คือชุดติดตั้งที่อยู่ในรถคันนี้ คอนเซปต์แรกคือเราใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ และคันนี้มันมีลำโพงทั้งหมดเนี่ยถ้านับเป็น 11 ดอกตามโฆษณาครับ แต่นับเป็นจำนวนคือ 7 Channel แล้วกันนะครับ ก็คือ 7 Channel เราต้องใช้ dsp amp ที่ Input จริงๆ แล้วควรใช้ 8 และ out 8 นะครับ มันจะครบพอดี แต่ว่าคันนี้ลูกค้าแบบอยาก save budget หน่อยก็เลยเลือกแบบ Input ที่ 6 นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ center เนี่ยทำงานแบบเดิม แล้วเราสามารถปรับจูนให้เข้ากันได้ คอนเซปต์นี้คือเราใช้ปลั๊กตรงรุ่นแบบพิเศษที่ไม่ต้องทำการตัดต่อสายใดทั้งสิ้นของเดิม ใส่เข้ามาปลั๊กนี้แล้ววายวิ่งกลับไปทางเส้นเดิมเพื่อได้คุณภาพเสียงเนื้อที่มากยิ่งขึ้นโดยใช้ dsp amp ของ alpine pxe-r80 นะครับ ทีนี้ออกสู่ลำโพงนะครับ คู่หน้าคู่หลังในคันนี้เลือกใช้ลำโพงของ Hertz ที่มาจากอิตาลีเป็น dpk165 ครับ ด้านหน้าใส่ลงเบ้าตำแหน่งเดิมทั้งหมดปลั๊กเดิม ได้รายละเอียดเสียงที่มีความไพเราะมากกว่าดอกเดิม คือถ้าเกิดเทียบกับดอกเดิมเนี่ย detail เนี่ยแตกต่างกันแน่นอนนะครับ แล้วก็มีการ damp เพิ่มที่ประตูหน้าด้วย STP รุ่น Black Gold นะครับ damp นี่คือเป็นเกรดพรีเมียมสุดในตลาดได้คุณภาพเสียงของลำโพงที่มากขึ้น และช่วยลดเสียงจากภายนอกเข้ามา สุดท้ายจบในเรื่องของการเพิ่มเบสครับ คือด้านหลังของรถคันนี้จริงๆ แล้วเดิมทีจะมี6คูณ9ที่ทำหน้าที่สร้างเสียงเบสที่มากขึ้นอยู่แล้วครับ แต่ว่าความถี่ย่านต่ำมันมีน้อยก็เลยเลือกมีการเพิ่ม ซับวูฟเฟอร์ box ขนาด 8 นิ้วทางด้านหลังที่เป็นการปิดซ่อนจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเราแบบยอมเสียพื้นที่หน่อยใช้ sub ตู้ขนาดใหญ่ก็สามารถได้เบสที่มากขึ้น แต่ว่าลูกค้าอยากได้พื้นที่ทุกอย่างดูเดิมๆปิดซ่อนได้เลย ก็คือเลือกใช้ sub box เป็นการติดตั้งแบบซ่อนเข้ารูป เพื่อเสริมเบสย่านต่ำที่มากกว่าของเดิมครับ และนี่การอัปเกรดคุณภาพเสียงใน Ora 07 Long Range คันนี้ให้มีเนื้อเสียงคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้แม้จะไม่ใช่ Infinity ไม่ได้มีแอมป์ที่มาจากโรงงาน แต่เราสามารถสร้างคุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมเช่นกันได้นะครับ โดยการติดตั้งแบบตรงรุ่นแบบนี้ ถ้าเกิดใครอยากจะอัปเกรดคุณภาพเสียงใน Ora 07 ให้มาหาเราครับที่ Humming ครับ ร้านอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ 500 เมตร เท่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe สวัสดีครับ